สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมาซื้อเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่ขาอิสระมาซื้อเองนะคะมาซื้อเองเลยค่ะเอารถมารับเองเลยนะคะตัวนี้มาเองเลยค่ะ สี่แถวจานคู่ขาอิสระ กำลังจะยกขึ้นรถนะคะ ความกว้างของคานก็คือสองเมตรนะคะตัวนี้สองเมตรนะคะ สองเมตร ตัวนี้ดูขานะคะขาอิสระจะมีโชคเป็นตัวทำงานนะคะตัวนี้ หยอดตาม ท้องไร่ท้องนาตามเนินตามเขาตามหลุมตามบ่อได้หมดนะคะตัวนี้เพราะว่ามีโชคเป็นตัวทำงานนะคะ ดูขานะคะ ขากบตัวนี้ดูกงจักรนะคะกงจักรจะมีสองกงจักรนะคะเพราะว่ามันกว้าง อ่ามันกว้างนะคะใช้กงจักรสองตัวเลยนะคะ เป็นตัวทำงานนะคะเอากงจักรเป็นตัวทำงานนะคะตัวนี้ สี่แถวจานคู่นั่งขับขาอิสระ ถังก็มีสี่ถังนะคะตัวนี้นะคะ ในถังนะคะ จะมีจานนะคะจานตัวนี้เป็นจาน อ่าสามหุนครึ่งนะคะสามหุนครึ่งอยู่ในนี้นะคะ สามหุนครึ่งข้าวโพดจะลงทีละหนึ่งเมตรระยะห่างของต้นก็คือ อ่าสิบห้าเซนนะคะสิบห้าเซนนะคะ อันนี้นะคะ มีสี่ถังสี่แถวก็สี่ถังนะคะ สี่แถวก็สี่ถัง ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะถังปุ๋ยนี้เป็นถังสแตนเลส ตัวนี้ใบแถมนะคะจานแถมเป็นจานสี่หุนนะคะข้าวโพดจะลงทีละ สองเมตรระยะห่างของต้นก็คือ อ่ายี่สิบเซนนะคะตัวนี้ นี้เราแถมอ่าสลักด้วยนะคะแถมสลักให้ด้วยนะคะ แถมสลักให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะตัวนี้ ขอบคุณลูกค้าอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านของเรานะคะ มาซื้อถึงร้านเลยนะคะ ถ้าคนไหนสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ มีสินค้าสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะสั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะตัวนี้ง่ายๆนะคะไม่ต้องมาถึงร้านก็ได้นะคะ ตัวนี้ไปรษณีย์เขาก็ส่งให้นะคะเราก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้ง่ายๆนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะสินค้าร้านของเรานะคะตัวนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ อ่าสนใจทักมาเลยนะคะ อ่า ส่งให้ได้ทันทีค่ะไม่ต้องรอสินค้าค่ะค่ะสวัสดีค่ะ